มาแล้วทุกคนขาดไปนานมากขอโทษ กลับมาแล้วนะคะ กับแป้งปนันชิตา อันเนี้ยแพ็กเกจเก่าที่เราขายมา 5 ปีแล้ว แต่ว่าอันนี้นะคะ เราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนโลโก้เนาะก็เลยได้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ จะบอกว่า 2 ตลับนี้เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ด้านในไม่เปลี่ยนประสิทธิภาพนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวประสิทธิภาพเดิมเลยนะคะ ประสิทธิภาพเดิมเลย ซื้อได้เลยจะบอกว่าเป็นแป้งที่แบบในตำนานที่ขายดีมาก แล้วก็ใช้ดีมาก ถ้าเกิดใครได้เคยใช้แป้งเราแล้วนะคะ จะไปใช้แป้งอื่นยากแหละจริง ๆ เพราะว่าแป้งของเราคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ที่สำคัญคือ ระหว่างวันนี้หน้าฉ่ำวาวมาก ไม่ว่าคุณจะไปเจอมลภาวะ เจอฝุ่นเจออะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู นี่ อันนี้คือไม่ได้ลงรองพื้นหน้านะทุกคน เป็นหน้าสดๆนะคะ อ่ะ แค่นี้เลย ทุกคนไม่ต้องลงรองพื้นดูนี่ ดูสิคะ ต่างไหมดีมากแล้วที่สำคัญนะคะ กันน้ำสุดๆ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูค่ะ ว่ากันน้ำขนาดไหน เราขายมา 6 ปี 5 ปี 5 ปีกว่า ถ้ามันไม่ดีเป็นไปไม่ได้ที่ลูกค้าจะซื้อซ้ำแล้วก็ตามหากันมากมายขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูการกันน้ำของเขานะคะ1 2 3เริ่ม เริ่มไงวะ มันจะเปียกโต๊ะนะ นี่ นี่ลูบเลยลูบเลย ลูบเลย คือถ้าโดนฝนเราคงไม่ไปลูบขนาดนี้ใช่ปะแล้วเนี่ยลูบขนาดนี้ซับค่ะ ไปเจอน้ำเจอเหงื่อซับซับซับค่ะแม่ ดู เหมือนเดิม ทาแป้งกับไม่ทาแป้ง แป้งไม่หลุด แม่590 บาท ถูกเวอร์จิ้มตะกร้าเลยเดี๋ยวจะหมดอีกนะ กลับมาอีกแป๊บหนึ่งลืมให้ดูทิชชู่ นี่ แป้งไม่หลุดติดทิชชู่นะแม่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม